รับของ
นึกว่านักเรียนจะชอบทำไมไม่ยอมให้ฉันสอนแบบครู
เออมึงต้องโดน 90 ไอ้เชี่ยหา
ไม่
มัธยม
กดรับ รับรับไป
แป๊บนึงแป๊บนึง
กดรับทั้งหมด
กูลืมปรับเป็น Windows
กดรับทั้งหมดไอ้สัตว์ กดรับทั้งหมด
จะร้องก็ร้อง
เต็มจอเต็มจอเออ
กดรับทั้งหมด แล้วมึงเชี่ย
จะแหลก
สงสัยคะแนนตรงไหนไหม
แล้วมึงใช้ resolution เชี่ยอะไรสูงขนาดนั้นวะ
มันไม่เต็มจออ่ะ
จริงๆฉันก็ปล่อยแล้วแหละ แต่ว่า
เฮ้ย
รับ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 
อยู่ในห้องกันแป๊บหนึ่งนะ
ปรับลงเถอะ
อยู่
โอ้600
ปรับลง ความลื่นไหลมึงปรับ
แลก
resolution ลงเถอะ
ฮะ
มันแลกไอ้เชี่ยหา
ไหนวะ
ปรับ resolution ลงไอ้สัตว์ เออ คอมมึงร้องแล้ว
ไม่พูดก็ได้ไม่มีคนอื่น
อารยาเหลือ
มึงเปิดไม่พูดก็ได้ตูนมีคนอื่นมีแต่พวกเรา
งานที่เป็นอินส่งยัง
อย่าโม้ไอ้เหี้ยอยาก
ถ้ายังไม่ส่งตามส่งด้วยนะ
เอาคำพูดชาวบ้าน
เหลืออีกแค่สองช่องนะคะ
ต้องเปิดเพลงนี้ไปด้วย เอาร้านไอเอวันเราจะมาสุ่มกันต้องเปิดเพลงนี้
สหกรณ์โรงงาน ไม่เอาแบบเทอมที่แล้วแล้วนะ
เฮ้ย
อย่าพึ่งอย่า
แน่จริงอ่ะ
ไม่ตามแก้งานแก้รอแล้วนะเราอะ
มึงต้องสุ่มเอาดาบให้ได้เว้ย <laughs>
เย้
พยายามส่งงาน
มึงต้องทำแบบการยูกูเว้ยการยูกูสุ่ม
เย้ เย้ ว้าว
ดาบด้วย
อาทิตย์สุดท้ายอาทิตย์นี้แหละส่งงานให้ครบ
ไอ้เหี้ยก้อย
มันด้วยนะเผื่อว่า
มันไม่เหมือนที่เราคุยกันไว้นี่น่ะ
ว้าวแต่ว่านี่ 75โลอาครับ
ฝึกงาน ได้ศึกษาฝึกงานเจจะได้
เอาแล้ว
โอนคะแนนไปให้เขามันจะได้
มันไม่เหมือนที่เราคุยกันไว้นี่
เอาแล้วเอาแล้ว
มี
เอาแล้ว
มันไม่เหมือนที่เราคุยกันไว้นี่น่าไอ้เหี้ย
เอาเอาไปแล้วแหละนี่
หมดหน้าที่กูแล้วล่ะอ่ะหมดหน้าที่คอมกูละ
ไป
เย้ เย้
หมดหน้าที่คอมกูละ
คือ
หมดหน้าที่คอมกูแล้วแหละ
ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันเป็นภาษาที่สามใช่ปะ
โอ้ยเหี้ย เออจริงเออเราไปกันเถอะเออ
บางโรงงานเนี่ยในบาง